นะคะเนาะอาการที่มาเป็นยังไง นะคะเป็นหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน เนาะ ถามหน้าอกเนี่ยขึ้นมานะคะคงบอกไม่ได้ เฉยๆก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่เราก็เกินนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ค่านะคะเอนไซม์ของหัวใจขาดเลือด ก็คือตรวจเอนไซม์หัวใจขาดเลือดแล้วก็ หมายถึงอะไรนะคะ
แผลสดๆใหม่ๆน้ำเกลือเท่านั้นค่ะบีบไปค่ะ ทำแสบเห็นไหมเพื่อนยังบอกเลยว่าแสบแผลเธอบอก อ่ะ วนออกไปรอบขอบแผลสักกี่แล้วก็จะมีถุงสักหนึ่งใบนะคะ นะคะ
โอเคไหมคะ ทีนี้พอเรารู้ไหมรอบๆแผลร้อนไหมโอเคไหมครับถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
แบบสวยงาม นะคะไม่ใช่
นะคะ
ระเบียบไม่เสียระเบียบให้มันอยู่ในแนวที่มันโอเคเรื่องของการ
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งติดก๊อซ
ต้องให้เขากระดิกเนาะนะคะหลังจากนั้นดูซินะคะมีปัญหาตรงคอเนี่ยเราไม่ต้องเคสนะขาที่อะไรไหมซึ่งมันจะบ่งถึงภาวะกระดูกสันหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนนอนเนี่ยนะคะหนึ่งนะคะก็
ทีนี้เวลา ก็ตอนจบก็พันสองรอบเหมือนกันทีนี้เราต้องยืดผ้าออกด้วยเวลาที่เราพันนะคะเราต้องยืดผ้าไปด้วย ขณะที่พันผ้านิดหน่อยค่ะ
ได้อยู่
เบรก
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ
โอเคเช็ดรอบแผล ไม่ เจ็บไหมครับ โอเคอันนี้อาจารย์หนึ่งบอกว่าห้ามกลับไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรา นะคะประมาณ1-2 นิ้ว
โอเคเธอหายใช่ไหมยัง ไม่ลึกมาก เลิศค่ะเสร็จแล้วเราก็จะใช้ก๊อซปิดค่ะอาจารย์ค่ะทิ้ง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 ขยะ ถึงอุปกรณ์เราจะเก่าแต่ไม่ต้องกลัว หมอเราใหม่แน่นอน
เพราะอันนี้มันก็
จะไม่ถอดจริงๆหรอ
ได้นะ
เราทำได้ถอด
สองลองดูซิ
คนไข้ดูโดนกำลังโดนเพื่อนตีหัว
มันหัวน่ะ
แล้วหันหน้ามอง
โอเค
ข้อสอบเก็บข้อสอบเก็บข้อ
สุดท้ายเหลือใบสุดท้ายค่ะ
ไม่ได้อยู่ข้อสอบค่ะ
สองสาม step สองนะคะหนึ่งสองสามยกขึ้น ค่ะแล้วก็เคลื่อนย้ายไปที่ที่ปลอดภัย
เธอต้องประคองอย่างนี้นะ